เขาแล่นไปหยังพี่น้องเขาแล่นไปหยังบัด <laughs> เขาแล่นไปหยังบัดนี่ ลมก็มีบ่บาดเฮ้ยเขาเฮ็ดหยังล่ะพลังพุ่นพุ่นพุ่นไปเบิ่งไปเบิ่งพุ่น เออเออเอาบาดนี่
ก็ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ได้สวดพระคาถาดับเทียนชัยเป็นลำดับต่อไปครับขอกราบอาราธนาครับผม
ตอนนี้คือ พิธีดับเทียนชัยนะครับ เขาแล่นไปหยังพี่น้องเขาแล่นไปหยังบัด <laughs> เขาแล่นไปหยังบัดนี่ ลมก็มีบ่บาดเฮ้ยเขาเฮ็ดหยังล่ะพลังพุ่นพุ่นพุ่นไปเบิ่งไปเบิ่งพุ่น เออเออเอาบาดนี่ เอา มาบางคนอันนี้ได้เดียวดิ บ่ได้ว่า <laughs> บ่ได้เอาแล้วเพิ่นบ่อันทันดอกดิ เอาบัดนี้แล่นกับพี่บัดนี้ เออ
แถวใหม่นะครับมาเริ่มตรงนี้นะครับแถวใหม่มาเริ่มตรงนี้
เปิดข้าวเดียวเต็มศาลาแล้ว <laughs> พี่แม่ เป็นแต่ท่านเขาอะไรแม่
เราต่อมาเราจะไปสรุปนะครับ
ข้าวเดียวเต็มแล้วพี่น้อง
ไม่ต้องไปรอตรงนั้นนะครับขยับเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปแทรกแถวนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปแทรกแถวนะครับไปต่อ แถวนี้ไปให้สุดครับแถวนี้ไปให้สุดชิดเสาไฟเลย ชิดเสาไฟเลยครับแม่ชิดเสาไฟ มาครับนี่ต่อมาขึ้นมาหัวได้อีกครับใครอยากอยู่หัวมา มานะครับ ใครที่ไปกระจุกอยู่ตรงแถวตรงข้างหน้านะครับ ไม่ได้นะครับไม่ให้นะครับตรงนั้นจะไม่แจกเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาครับ แถวนี้ไปให้สุดครับแถวนี้ไปให้สุด ไปครับไปให้สุด
ข้าวเดียวเต็มศาลาแล้วพี่น้องข้าวเดียวเต็มศาลาแล้ว
ไม่ต้องแทรกแถวนะครับไม่ต้องแทรกแถว แถวที่จับแล้วนะครับดูตัวเองด้วยนะครับดูข้างหน้าตัวเองนะครับ ต่อให้สุดครับต่อให้สุด ต่อให้สุด เราดูแถวนะครับดูแถวที่เราเคยเข้าแถวกันไว้นะครับแถว เราต่อนะครับใครที่อยู่แล้วไปแทรกแถวเขาไม่ให้นะครับ นอกจากอาคารไปแล้วไม่ใช่แถวนะครับแถวอยู่ข้างในครับกำลังจัดอยู่ ใครที่
แถวโยงในเลยยายแถวโยงใน
ใครที่แทรกนะครับตรงนั้นนะครับไหนแถวสุดท้ายลืมสุดเลยยกมือเลยครับ
ลืมสุดลืมสุดลืมสุดยกมือหน่อยแค่นั้นนะครับ
คือหลายแท้
แถวสุดท้ายลืมสุดยกมือครับ นอกเหนือจากแถวนั้นไปแล้วไม่ใช่นะครับ เข้ามาต่อด้านในครับ
เข้าไปต่อด้านในครับยกเลย ยกเลยครับแถวนี้ยกเลยครับไม่ต้องเลยครับ ยกเลย ยกเลยครับสองแถวยกออกเลยครับ เพราะว่าผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วคุณยกเลยครับถ้างั้นผมไม่แจก ยกเลยครับยกเลย ยกเลย ยกเลยครับ คุณไม่ต้องเอาเปรียบคนอื่นเขานะครับคนอื่นเขามารอตั้งนานแล้ว เพราะว่าเขามารอตั้งนานแล้วนะครับ
ให้ไม่เป็นแถวนะครับ
เราจะมาแถวใหม่ไม่ได้นะครับ
คือเอาแถวนี้ไม่ตรงครับตรงมา แถวนี้ครับตรงๆครับทางท้ายไม่ตรงเลยท้ายผมมา
ครับไปข้างข้างเสานี่นะครับแถวสุดท้าย เรามาเราอยากจะได้กันทุกคนนะครับก็ ขอความร่วมมือกันทุกคนนะครับ สร้างให้เป็นระเบียบนะครับ
ใครที่ยืนอยู่ครับที่เกินน่ะมาแถวนี้ได้อยู่ครับเพราะยังไงก็ต้องต่อจากแถวนี้อยู่แล้ว หลังจากมีการแจกวัตถุมงคลนะครับ จนถึงแถวริมสุดด้านหน้านะครับคือแถวสุดท้ายของการตั้งทีแรกนะครับ จะมาเริ่มที่แถวนี้นะครับช่วยกันจำนะครับจะมาเริ่มที่แถวนี้นะครับ ต่อมาแถว2แถว3แถว4แถว5แถว6นะครับจนถึงคนสุดท้าย
แถวที่หนึ่งนะครับขอยกมือหน่อยครับแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งยกมือจับหน้ากันให้ดีนะครับ จับหน้ากันให้ดี จับหน้ากันให้ดีนะครับเอาแถวที่สองครับแถวที่สอง แถวที่สองโอเคครับแถวที่สามครับ แถวที่สี่ โอเคครับจำกันไว้นะครับคนที่อยู่ข้างหน้าเราจำด้วย เพราะว่าเราจะ1 2 3 4ไล่ไปจนสุดแล้วก็เราจะมาเริ่มตรงนั้นต่อนะครับ เช็คแถวเก่า
เช็คเลยขออนุญาตครับแถวเก่านะครับทุกแถวเลย คนสุดท้ายของแถวจำได้ไหมครับยกมือหน่อยเลยคนสุดท้ายของแถว คนสุดท้ายของแถวทุกแถวครับ ทีแรกเลยไม่เกี่ยวคนที่มาสอดแทรกใหม่ แถวไหนไม่เรียบร้อยก็ยังไม่ได้แจกนะผมบอกนะแถวไหนเรียบร้อยแล้วแจกนะ
แจกนะครับ
อย่ายืนครับคนสุดท้ายของแถว
ยายต้อยอยู่ไหนครับยายต้อยยกมือหน่อยที่พาหลานไปเมื่อกี้ ยายต้อย
ผมว่า จากแถวหลังเนี่ยพี่คนอ้วนอ่ะ พี่คนอ้วนไป จากแถวนั้นไปรู้สึกจะมั่วไปตลอดเลย ผมคุยกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าแถวเข้าระบบมีระเบียบแล้ว ใครที่ยืน ไม่แจกถูกไหม เพราะว่าไม่ทำตามกติกาถูกไหมครับ
ใครที่ยืนไม่แจกนะครับใครที่ยืนไม่แจกแล้วก็ใครไม่มีประจำก็ไม่แจก
ข้างหลังครับ ข้างหลังถ้าไม่ได้มาต่อแถวนี้หนึ่งแถวครับข้างหลังที่ยืนครับต่อนี้หนึ่งแถว ถ้ายืนไม่ให้นะครับยืนไม่ให้ มาครับ อีกแถวหนึ่ง นั่งเลยนั่งเลยยืนแถวสุดท้าย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มาวางมาผม
ใส่แค่มันเต็มแล้วก็ หยุดก่อนนะเพราะมันมีที่นั่งมันจะลง
ด้านหลังนะครับ
ครับ เอาให้นะ
รอครับ เอานั่งให้ได้ครับนั่งให้ได้ นั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรื่องจัดระบบจากกรรมการเดี๋ยวจะจัดอีกทีถ้ายืนก็คือไม่ให้ครับให้เฉพาะคนที่นั่งและทำตามขั้นตอนที่ผมแจ้งไว้เนาะ แถวแรกๆมันท้ายๆมีคนแทรกนะครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่ง บรรยากาศการแจกนะครับตอนนี้กำลังจัดแถวอยู่นะครับ กำลังเรียงแถวกำลังจัดแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะครับเพื่อจะบ่เป็นการสับสนนะครับมันจังสิบ่วุ่นวายจังสิบ่อลหมานนะครับ สักหนึ่งครู่นะครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับเวลาเพิ่นแจกนะครับตอนเพิ่นแจกทีละคนทีละคนนะครับทีละแถวทีละแถว คราวเดียวเต็มศาลาครับ
ถวายปัจจัยเท่าไหร่ก็แล้วแต่การทำบุญของเรานะฮะ น้อยมากก็ได้บุญนะฮะ
หัวตะมานนี่แหละ เดี๋ยวเขามาแต่หึง
เช็คเช็ค
เดี๋ยวเขามาแต่หึงดิ
ครับผมสำหรับ
บ่ได้ค่าจะเรียนเรียนเอาไปทายเขาอยู่
ท่านที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ
ผมเห็นคนหลายผมก็ย่างกลับ
ให้ เตรียมปัจจัยนะครับตามกำลังศรัทธา
ได้เสยมาแล้ว
มาหาหลวงปู่
พี่น้องนะครับผมเพื่อ
ว่าสิไปย่างมาเบิ่งหลวงปู่แต่นี้
ถวายวัดนะครับผมเพื่อถวายวัดนะครับ
ก็เลยย่างกลับมาเพิ่นอาจจะอยู่นี่
นั่น
เป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับผม
ครับเหรียญแจกครับ แจกบ่รู้ว่าสิ้น
ตามศรัทธาของทุกท่านนะครับ
เมื่อได้แจกแค่
แก้วแก้วเลย
เราให้นะครับ
เนี่ย
ปัจจัยส่วนนี้จะมอบถวายวัดทั้งหมด ทุกบาทนะครับผมทุกสตางค์นะครับที่ท่านได้ร่วมบุญมานะครับผม
ท่านใดอยากร่วมบุญนะฮะแล้วก็มีบาตรใส่ให้นะฮะ
ฟังนี่อยู่ฟังนี่
ทำบุญมากทำบุญน้อยก็ตามกำลังศรัทธานะครับ
เช็คเช็ค1 2 3 4เช็ค ทดสอบทดสอบ1 2 3เอาเบสลงนะครับผม เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็คเช็ค เช็คเช็ค1 2 3 4ทดสอบ
ครับผมล็อกแล้วครับ
ชัวร์นะ
ครับ
โอเค ไม่ใช่ว่าไปจากนี้ไปนั่งรอนู่นนะไม่เอานะ
ทางนู้นล็อกแล้วครับเรียบร้อย
สักครู่ครับเสร็จแล้ว ลงทานกับวันนี้เดี๋ยวคนละ สักครู่ครับ เดี๋ยวรอแถวนี้ก็ได้เนี่ย
รอในนี้
เสือเล็ก ลงทานรอแจกตรงไหน ห่างมานะครับ ได้อยู่ครับมีคุณพี่ใจดีนะครับท่านหนึ่งนะครับ ทางทีมงานเพิ่นนะครับผมย่างมาพอดีเพิ่น เอาให้นะครับ
นี่น้ำบัวไว้